พาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ผนึกกำลังอินฟลูบิ๊กสระแก้ว เปิดตัว Sakaeo POP Showcase ปั้นสินค้าท้องถิ่นสู่สากลจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการสินค้าท้องถิ่น ด้วยการเปิดตัวกิจกรรม Sakaeo POP Mini Exhibition Showcase อย่างเป็นทางการ ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว โดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันสินค้ายั่งยืน และสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ภายใต้การส่งเสริมกลุ่มสินค้าเพื่อความยั่งยืน และสินค้าสร้างสรรค์อัตลักษณ์ไทยโกอินเตอร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากนายสุดใจทองแก้ว พาณิชย์จังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยการผนึกกำลังครั้งสำคัญกับนายอรรถวัฒน์ตังคะประเสริฐ หรือบิ๊กสระแก้วดีที่สุด สุดยอดนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ และผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์ของจังหวัดสระแก้ว และผู้ประกอบการมากกว่า สามสิบ ราย ที่มาร่วมระดมสมอง และวางแนวทางการตลาดยุคใหม่ โดยในครั้งนี้ นายสุดใจทองแก้วเปิดเผยว่า โครงการ Sakaeo POP นี้ คือการจุดประกายและการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการในจังหวัด เราไม่เพียงแต่จัดพื้นที่ showcase เพื่อรวบรวมสินค้าเด่นมากกว่า หกสิบ รายการ ให้เป็นที่ประจักษ์เพียงเท่านั้น แต่เรากำลังสร้างแบรนด์สินค้าของจังหวัดสระแก้ว ให้แข็งแกร่ง และมีตัวตนบนโลกออนไลน์ โดยอาศัยกลยุทธ์ทางการตลาดที่เข้าถึงผู้บริโภคโดยตรง และการร่วมมือกับบิ๊กสระแก้วดีที่สุด ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนครั้งนี้ โดยจะทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้กระตุ้นยอดขาย ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเดินทางมาเลือกซื้อสินค้าได้โดยตรง ณ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ในวันและเวลาราชการ พร้อมทั้งมีแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายอย่างเต็มรูปแบบ ในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการเสนอแนวคิดสุดสร้างสรรค์ในการขยายช่องทางการจำหน่าย โดยมีแผนการพัฒนาในพื้นที่สถานีบริการน้ำมัน เฮียพล ซ้อน้อง ให้กลายเป็นศูนย์รวมสินค้าของฝาก และสินค้าของดีประจำจังหวัดสระแก้ว ซึ่งคุณอรรถวัฒน์ได้รับข้อเสนอนี้ไว้พิจารณาเพื่อต่อยอดในอนาคต ไม่เพียงเท่านั้น สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ยังมองการไกลไปถึงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการอย่างยั่งยืน โดยการเตรียมจัดอบรมเชิงลึกให้แก่ผู้ประกอบการและอินฟลูเอนเซอร์ท้องถิ่นรวมกว่า ยี่สิบ ราย เพื่อติดอาวุธความรู้ด้านการตลาดยุคใหม่ ทั้งบนโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง TikTok สร้างเครือข่ายการตลาดที่แข็งแกร่ง และพร้อมจะนำสินค้าของ Sakaeo POP โกอินเตอร์ต่อไป การเคลื่อนไหวในครั้งนี้นับเป็นก้าวที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ในการพลิกโฉมเศรษฐกิจท้องถิ่นด้วยความคิดสร้างสรรค์และการตลาดที่ทันสมัย